สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดย การ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer เพื่อนๆคงได้รู้จักเบียร์สไตล์ India Pale Ale หรือ IPA มากขึ้นจากพอดแคสต์ตอนที่แล้ว แต่หลายคนอาจจะสงสัยต่อว่า แล้วคำว่า Pale Ale ล่ะ มันคือเบียร์แบบไหน ทำไมถึงเกิดมาก่อน IPA และทำไมถึงเรียกว่า Pale Ale วันนี้เราอยากจะมาเล่าประวัติคร่าวๆ และการเดินทางของหนึ่งในสไตล์เบียร์ที่ขายได้เยอะที่สุดในโลกให้ฟังครับ เนื้อหาช่วงท้ายอาจจะไปในทาง American Pale Ale เยอะหน่อย เพราะเป็นเบียร์โปรดของผม เบียร์ Pale Ale ที่เราเห็นจะเป็นเบียร์ที่ใช้ยีสต์เอล มีสีทองถึงสีเหลืองอำพัน บางทีก็เข้มไปถึงสีทองแดง เป็นเบียร์ที่ผลิตโดยใช้มอลต์ที่สีอ่อนวงเล็บในยุคนั้น เป็นหลัก ครั้งแรกๆที่ผมเคยได้ยินคำว่า Pale Ale ก็มีความงงอยู่พอสมควร เพราะสีเบียร์มันไม่ได้ pale เท่าไหร่ เทียบกับเบียร์ที่มีสีอำพันสวยงามในยุคนี้ ก่อนจะพูดถึง Pale Ale เราคงต้องรู้จักเบียร์สไตล์พอร์เตอร์ก่อน เราจะได้เข้าใจว่ามัน pale เพราะอะไร พอร์เตอร์คือสไตล์เบียร์ที่เกิดขึ้นในลอนดอนในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 เป็นเบียร์สีดำที่ทำมาจากมอลต์รมควันและใส่ฮอปมาแบบเหมาะสม ชื่อพอร์เตอร์มาจากการได้รับความนิยมของเบียร์ชนิดนี้ในหมู่เด็กที่ทำหน้าที่ยกกระเป๋าในกรุงลอนดอน จากนั้นความนิยมก็ขยายไปในไอร์แลนด์ อเมริกาเหนือ สวีเดน และรัสเซีย ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 สาเหตุที่พอร์เตอร์เป็นเบียร์ดำ เพราะเป็นการเอามอลต์ไปอบแก้กลิ่นหืน ด้วยเชื้อเพลิงที่ไม่ได้ให้ความร้อนสูง จนมอลต์ออกมามีสีดำ ผ่านเวลามาเบียร์สีดำที่มีกลิ่นคั่วตัวนี้จึงกลายเป็นเบียร์มาตรฐานของลอนดอนไป กลับมาที่ Pale Ale เบียร์ที่ชื่อบอกว่า pale ที่หมายถึงสีอ่อน ที่จริงๆไม่ค่อยอ่อนมากเท่าไหร่ คำว่า Pale Ale ปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อราวปีค.ศ. 1703 เป็นชื่อเบียร์ที่ผลิตด้วยมอลต์สีอ่อนชนิดใหม่ ที่มีการให้ความร้อนด้วยเชื้อเพลิงคาร์บอนสูง ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้น การที่มอลต์ใช้เชื้อเพลิงชนิดนี้ในการทำ kilning ทำให้มอลต์ที่ได้มีสีอ่อนกว่า และพอเอามอลต์ชนิดนี้มาทำเบียร์ เบียร์ที่ออกมาจึงมีสีอ่อนกว่าพอร์เตอร์ เขาจึงเรียกเบียร์ชนิดนี้ว่า Pale Ale เบียร์ Pale Ale ค่อยๆได้รับความนิยมขึ้นตามเวลาในปี 1830 เบียร์ Pale Ale และ bitter เริ่มมีความหมายและความเข้าใจเหมือนกัน เพราะมี character ของ hop และมีสีที่ไม่ต่างกันมาก โรงเบียร์มักจะเรียกว่า Pale Ale แต่นักดื่มนิยมจะเรียกว่า bitter โดยนักดื่มเรียกเบียร์ชนิดนี้ว่า bitter เพราะต้องการแยกความแตกต่างของเบียร์ Pale Ale และ bitter ที่มี hop ชัด ให้ออกจากเบียร์ในแบบที่ hop ต่ำกว่าอย่างพอร์เตอร์และไมล์ จากช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ 20 โรงเบียร์จะใช้ชื่อว่า Pale Ale สำหรับเบียร์ในแบบขวด และชื่อ bitter ในเบียร์แบบถังสด ยกเว้นเบียร์ที่มาจากเมืองเบอร์ตัน ที่จะเรียกว่า Pale Ale เท่านั้น เพราะเมืองเบอร์ตันในอังกฤษขึ้นชื่อเรื่องผลิต Pale Ale ได้ดี เพราะมีแหล่งน้ำที่อุดมไปด้วยแคลเซียมซัลเฟต แร่ธาตุที่ช่วยเน้นฮอปให้เด่นชัดขึ้นทั้งด้านความขมและอโรมา ปัจจุบัน Pale Ale จากอังกฤษยังคงผลิตอยู่ในรสชาติแบบดั้งเดิม และถือเป็นเบียร์ต้นฉบับสไตล์หนึ่งที่ส่งผลต่อวงการเบียร์ในยุคต่อมา โดยที่ Pale Ale ได้แตกออกเป็นสไตล์อื่นๆ ดังนี้ Amber Ale American Pale Ale Australian Pale Ale Blonde Ale India Pale Ale Irish Red Ale และอื่นๆอีกมากมาย ข้ามฝั่งทวีปมาที่อเมริกา ในยุค 1970 ถึง 1980 ได้เริ่มเกิดมีกระแส American Craft Beer Revolution ทำให้มีการตีความใหม่ของเบียร์สไตล์จากฝั่งยุโรปในอดีต เพื่อให้ออกมาเป็นแบบอเมริกา ยุคนั้นมี Pale Ale ที่ถูกตีความใหม่เกิดขึ้นมากมาย โดยใช้มอลต์สองแถว ท้องถิ่นอเมริกา และใช้ฮอปสายพันธุ์ท้องถิ่น แม้ในคลิปนี้จะบอกชื่อแบรนด์ไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย แต่ลองไป Google คำว่า American Pale Ale กันดูก็ได้ครับ โดยหัวเรือคนหนึ่งที่ผลักดันให้ American Pale Ale มีบทบาทจนถึงทุกวันนี้ก็คือเคน กรอสแมน ที่เริ่มธุรกิจจากการเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์จนหันมาสร้างโรงเบียร์โรงหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สุดในโลก ความแตกต่างระหว่าง Pale Ale ของอังกฤษกับ Pale Ale ของอเมริกา นั่นคือ American Pale Ale จะมีแอลกอฮอล์มากกว่า มีการเพิ่มมอลต์ที่ให้ character คาราเมล เพิ่มฮอป และทำให้มีความซ่ามากขึ้น หลายเดือนก่อนผมได้มีโอกาสกลับไปดื่ม American Pale Ale ในตำนานอยู่ตัวสองตัว และจากการอ่านประวัติของเคน กรอสแมน ทำให้ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเบียร์เหล่านี้ถึงมีส่วนช่วยในการปฏิวัติอุตสาหกรรมเบียร์ เพราะ American Pale Ale ในยุคนั้น มีความแตกต่างทางด้านรสชาติ ห่างจากอเมริกันลาเกอร์อย่างชัดเจน ทางด้านการใช้มอลต์และฮอป แต่ยุคนั้นฮอปที่ใช้ในการผลิตเบียร์ยังไม่ได้มีสายพันธุ์ให้เลือกเยอะแบบทุกวันนี้ โดยฮอปที่ใช้ในยุคนั้นคือสายพันธุ์คาสเคด ซึ่งพัฒนาโดย Oregon State University ที่ให้ character floral และ citrus ที่ไม่ใช่ character ปกติของ Pale Ale จากฝั่งอังกฤษ ที่ใช้แต่ Noble Hop โดยที่ American Pale Ale ในตำนานทั้งสองตัว ยังใช้ Cascade Hop มาจนถึงทุกวันนี้ และถือเป็นเบียร์แห่งจิตวิญญาณที่ฝังแน่นอยู่ในใจของผู้ผลิตเบียร์ชาวอเมริกัน แต่ไม่ว่าอย่างไรทุกอย่างก็มีวิวัฒนาการในตัวของมันเอง ใน Pale Ale ก็เช่นกัน American Pale Ale ในยุค 80 คือเบียร์ที่เด่นด้านคาราเมลมอลต์และกลิ่นลิ้นจี่ที่ได้จากการใช้ฮอป แต่ American Pale Ale ในยุคปัจจุบันก้าวข้ามความเป็นลิ้นจี่ และนำเสนอฮอปที่สดใหม่ ในแบบ fruity หรือ tropical จากฮอปสายพันธุ์ Citra Mosaic Centennial Amarillo และอื่นๆ American Pale Ale ในยุคนี้มีอโรมาไม่ต่างจาก IPA ที่ให้ความสดชื่น ดับกระหายได้ดีกว่าเบียร์สไตล์อื่นๆ และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ Pale Ale เป็นเบียร์ที่อยู่คู่กับการปฏิวัติมาโดยตลอด สุดท้าย ขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรดื่มจนเมามายควบคุมตนเองไม่ได้ ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องราวของคราฟต์เบียร์ยังมีอีกมากมาย และพบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ